สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี วันนี้เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ ชุดจุดเทียนนะคะ ใช้ไพ่ออราเคิลชุดจุดเทียนนะคะ ดูดวงให้ท่านนะคะ แล้วก็ อาจจะดูโหราศาสตร์ไทยนิดหน่อย เอ๋มองว่าราศีพฤษภกับ ลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรักในเดือน มกราค่อนข้างหนัก เพราะว่ามีสุริยาตก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ในเดือนนี้แหละ ในเดือนธันวา มีสุริยคราสดับในเรือนความรักของท่าน ส่งผลให้อะไร ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภท่านจะมีปัญหาในเรื่องคู่ครอง มีปัญหาในเรื่องความรัก อยู่ดีๆ ก็ทะเลาะกับแฟน อยู่กันมาตั้งนาน คบกันมาก็นานแล้ว รักกันมาก็นานแล้ว อยู่ดีๆก็ทะเลาะกันบางคู่เลิกกันไปก็มีนะคะ จะเป็นปัญหาหนักๆก็ในเรื่องความรักเนี่ยนะคะ เรื่องอื่นก็ดีขึ้นค่ะ แต่ในเรื่องความรักนี่ถ้าจะหนัก ทีนี้ก็จะมาดูไพ่ออราเคิลให้นะคะ ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภที่เกิดตั้งแต่ 16 พฤษภาจนถึงวันที่ 15 มิถุนาคลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวลัคนาพฤษภกับชาวราศีพฤษภค่ะ เคอรี่มาส่งจ้า ใครสั่งของออนไลน์อ่ะเข้ามาส่ง คงทะเลาะกันไม่นานหรอก สงสัยก็ทะเลาะกันแล้วก็มีเซ็กกันแล้วก็ดีกัน แล้วก็ชวนกันไปถ่ายเซลฟี่ คงทะเลาะกันไม่นานอ่ะ แล้วก็ชวนกันไปทำบุญ นี่ได้แต่ไพ่ดีๆนะ พูดถึง เนี่ยมีเทวดาคุ้มครองด้วย โอ้มีจะได้ไปงานศพอ่ะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เนี่ย ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภหากท่านทะเลาะกับแฟนนะจะได้คืนดีกันแน่นอน จะได้คืนดีกันแน่นอน เพราะท่านน่ะเป็นคนที่รักลูกรักแมวรักครอบครัวรักลูกรักเมียแล้วก็รักสัตว์เลี้ยงนะคะ ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยอาจจะมีเรื่องทะเลาะผิดใจกับคนรักแต่จะได้คืนดีกันเพราะอะไรเพราะท่านเป็นคนรักลูกรักเมีย ท่านชอบมีเซ็กกับเมีย ใช้เงินเก่งนะชอบซื้อของออนไลน์ ชอบเซลฟี่ชอบเนี่ยแหละชอบเล่นเน็ตชอบเล่น Facebook คนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็ถ้าคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยอาจ จะแบบรักกันมากขึ้นคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็จะรักกันมากขึ้นแล้วก็ใบเนี้ยดีค่ะดีเนี่ย คุณชอบทำบุญ คุณควรจะทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวนะ ในเดือนมกราคมนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปงานศพค่ะ ในเดือนมกราท่านจะได้ไปงานศพคนรู้จัก ไพ่พร้อมรบทุกสถานการณ์อะ จงพร้อมลุยทุกสถานการณ์จงพร้อมลุยทุกสถานการณ์จงพร้อมสู้ทุกสถานการณ์จงอะไรนะจงพร้อมลุยทุกสถานการณ์จงพร้อมสู้ทุกสถานการณ์เพราะคุณเป็นนักสู้คุณเป็นนักมวยในชีวิตจริงใครมาลุยคุณชกดะ นะคะ คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะนี่เป็นไพ่ทาโร่นะคะคุณเป็นคนที่สู้ชีวิต ไม่มีใครสามารถทำอันตรายคุณได้เพราะคุณเป็นคนสู้ชีวิต มีศิลปิน มีความเป็นศิลปินในจิตใจด้วยนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักศิลปะนะ คุณเป็นคนชอบ ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา ให้ระวังโรคไอ้นี่นะโรคปวดหัวโรคไมเกรนโรคเครียดโรคปวดหัว โอ้คุณเป็นเดอะสตาร์เลยนะเสน่ห์แรงมีความสวยงาม ถ้าทะเลาะกับแฟนจะได้คืนดีกันถ้าทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนจะมาของ้อค่ะ เพื่อนจะมาง้อ การเงินเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ เนี่ยการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วจะมีการเดินทาง เกิดขึ้น คุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนแปลกในสายตาหลายๆคน คุณมีความเป็นเด็กในตัวนะ มีคนนับถือคุณเยอะในความสามารถแล้วก็คุณเป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตาเยอะ เพราะว่านี่คือไพ่ เมอร์ลินนะคะ คุณเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือ อันนี้เป็นเจ้าชายอาเธอร์ตอนเด็ก มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ มีวิญญาณของความเป็นครูบาอาจารย์ในตัว คุณเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนคนอื่น เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่ชอบสั่งสอนคน เป็นคนที่รักในความดี แต่ในบางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่เจ้าชู้นะ คุณอาจจะเป็นทหารตำรวจ หรืออาจจะเกี่ยวพันกับทหารตำรวจ การเงินจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ช่วงเดือนมกราเนี่ยตัวคุณน่ะจะเข้าไปพัวพัน หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปร่วมงานกับคนที่เป็นทหารตำรวจ คือช่วงเนี่ย ตัวคุณน่ะจะต้องเข้าไปร่วมงานกับคนที่ทำอาชีพเป็นทหารตำรวจ การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้เพื่อนกลับมาง้อคุณ คุณเป็นคนที่มีศิลปะ เป็นคนที่ มีความเป็นศิลปะในตัวเองอะสูงเลยแหละ ทีนี้มาดูสรุปกันนะคะ มาดูสรุปด้วยไพ่ทาโร่ เดลานุยนะคะ ไพ่ทาโร่เดลานุยของฝรั่งเศส มีเกณฑ์จะได้เงินจากทางต่างประเทศอะ ธุรกิจจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะ จะสมหวังในความรักมีหนุ่มขึ้นแล้ว มีผู้ชายขึ้นมาคนนึงละ ฟู สาวผมแดงแสนสวย อันนี้9ดาบ เหมือนทุกข์มากเลยอะ เครียดทุกข์นอนไม่หลับ มีไพ่ Emperor ขึ้นนะ มีสี่เหรียญขึ้น เครียดเรื่องเงินเนี่ยแหละ ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคุณอาจจะต้องประหยัดเงินกินประหยัดเงินใช้ คุณเป็นคนที่ทำงานในเมืองใหญ่ คุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนเป็นคนต่างชาติ คุณมีความทุกข์ เหมือนจมอยู่ในทะเลทราย เหมือนจมอยู่ในกองทุกข์ คุณมีความทุกข์ คุณมีความฝันว่าชีวิตตัวเองจะดีขึ้น คุณมีความหวัง การงานของคุณยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีคนมารักมาชอบนะ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้หลายๆคนนะสนใจ แต่คุณมักโชคร้ายนะ ไปเจอคนที่ว่าไม่ดีมาชอบ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกล มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างชาติ คุณอาจจะตกอยู่ในอันตรายบางอย่างนะ อาจจะตกอยู่ในอันตรายบางอย่าง วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากปัญหาหรือหลุดพ้นจากอันตรายต่างๆ นั่นก็คืออย่าทำผิดกฎหมาย เพราะจากไพ่ชุดนี้เอ๋มองว่าคุณเสี่ยงกับการไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับคดีความนะ อาจจะมีปัญหาชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านเอกสารทางด้านกฎหมายเข้ามา คุณอาจจะมีปัญหากับพวกตำรวจ ไปมีปัญหาทางด้านคดีความ มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหาเรื่องคดีความ มีเรื่อง เกี่ยวกับ งานผิดกฎหมายเข้ามา งานที่มันผิดกฎหมายอ่ะเข้ามา โอเคนะ มาดูสรุปให้นะคะ สรุปก็คือนะคะ เมอร์ลินมอบรางวัลให้อาเธอร์ นั่นก็แปลว่า ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนมกราคมนี้คุณมีสิทธิ์ได้รับใบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ คุณอาจจะได้รับใบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติพนักงานดีเด่น ได้รับรางวัลนาคาอวอร์ด ได้รับรางวัลสุวรรณหงส์ ได้รับรางวัลเชิดชูความสามารถนะคะ ก็จะมีเข้ามาจะได้รางวัลค่ะ เกณฑ์ที่จะได้รางวัลนะมี คุณจะสนใจครอบครัวของตัวเองอ่ะ ท่านที่กำลังตกงานอยู่นะ ท่านที่กำลังตกงานอยู่เนี่ย ท่านที่กำลังตกงานอยู่เนี่ย คุณจะหางานทำได้ เจ้านายใหม่อ่ะใจดี แล้วก็เจ้านายใหม่ใจดีค่ะ ใบเนี้ย เจ้านายใหม่อ่ะใจดี แล้วก็เป็นงานในองค์กรใหญ่ด้วย เป็นงานในบริษัทใหญ่ เป็นงานในองค์กรใหญ่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ